สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเปิดอัลบั้มของ Three Man Down นะคะ เป็นอัลบั้มแรกของวง Three Man Down นะคะ นั่นก็คือวงพิกิต อย่างแรกนะคะ กล่องสวยมาก เป็นกระดาษแข็งนะคะทุกคน เราจะมาแกะด้านในนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมีโปสการ์ดนะคะ อย่างแรกที่เราจะเห็นก็จะเป็นโปสการ์ดมีสี่ใบนะคะ โปสการ์ดนะคะสามารถสแกนได้นะคะทุกคน สแกนเห็นภาพสามมิติอะค่ะ นี่ตัดภาพไป นั่นแหละค่ะ และอีกอย่างนะคะ น้องสามารถทำอะไรได้อีก นี่ สามารถเปลี่ยนลายปกได้ทุกคน สวยไหม ฉันว่าสวยนะเธอ แกว่าไม่ได้ นี่ เออ วันนี้อยากได้ลายไหนก็ใส่เข้าไป ต่อไปเราก็จะมาเปิดไอ้นี่ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของ Three Man Down เหมือนเดิมนะคะ นี่ เธอ ฉันจะเอาไปติดตรงไหนของบ้านเนี่ย มันสวยมาก และด้านหลังก็จะเป็นคำขอบคุณนะคะทุกคน นี่ ต่อไปพระรองของเรื่องนี้จะเป็นอะไรนั้น นี่ พระรองของอัลบั้มนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นซีดีนะคะ แกะด้านในก่อน เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ทุกคน สวยมาก เป็นรูปก้อนเมฆนะคะทุกคน และด้านบนก็จะเป็นนี่ Three Man Down นะคะ ด้านล่างก็จะเป็น G-Lab นะคะ เก็บน้องเข้าไป เราจะรักษาน้องยิ่งชีพนะคะ ต่อไปนะคะ พระเอกของอัลบั้มนี้คืออะไร นี่ ตัวเล่มของเขานะคะ เป็นอัลบั้มนะคะนี่ สวยมากทุกคน เราจะมาแกะดูนะคะว่ามีอะไร อย่างแรกนะคะ เราก็จะเจอนี่ เป็นแผนที่เข้าเมืองนะคะทุกคน สวยไหม ฉันว่าสวย ไม่ไหวเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอัลบั้มนะคะทุกคน เห็นสัญลักษณ์เขาไหม นี่ ดีเทลเขาสวยมากเลยนะคะทุกคน จะเปิดดูนะ อุ้ย จดหมายจาก Three Man Down ทุกคน เราจะมาเปิดจดหมายก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้วงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น Three Man Down นะคะทุกคน ไม่ตื่นเต้นอ่ะ อ่า ด้านในมีอะไร ด้านในของจดหมายนะคะ อย่างแรกที่จะเจอนั่นก็คือ ด้านในเป็นรูปของ Three Man Down นะคะทุกคน เป็นฟิล์มนะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บน้องเข้าไป ต่อไปจะเป็นยันรอค่ะ อยู่ในเพลงทีมรอเธอนะคะทุกคน แบบนี้ เก็บน้องไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็น นี่ พาสปอร์ตเข้าเมืองทุกคน วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง โหต้นปีแล้วนะคะทุกคน เวลา แปดนาฬิกาสิบนาที ไม่แน่ใจว่าเป็นเวลาอะไรนะคะ ในพาสปอร์ตก็จะมีให้เราติดรูป เลขบัตรชื่ออะไรต่างๆนะคะทุกคน โอ้ยน่ารักอ่ะ ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ เห็นไหมคะ ด้านในมันจะใสๆนะมันก็จะเป็นนี่ค่ะ วง Three Man Down นะคะ ก็จะเป็น ไอ จี ของ Three Man Down อันนี้มาจากเพลงบน ไอ จี นะคะทุกคน
ก็จะมีนี่
สติกเกอร์ จะเอาไว้แปะเคสหรือว่าแล็ปท็อปต่างๆ แปะอะไรก็ได้นะคะทุกคน เก๋ๆ สวยมากทุกคน ต่อไปค่ะจะเป็นพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวงนะคะทุกคน เราจะเปิดดูนะคะว่าด้านในมีอะไร อ่า ยัง ก็จะเป็นรูปเมืองต่างๆนะคะ อุ้ยนี่ จะเป็นความหมายของแต่ละเพลงนะคะทุกคน มีครบทุกเพลงเลย นี่ จะเป็นชื่อนิยามต่างๆนะคะ แล้วหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายของเรา นี่นะคะทุกคน เพลงนี้ก็คือเพลงไม่เคยมีดาวในเมืองใหญ่นะคะ ใช่นะคะ ไม่เคยมีดาวในเมืองใหญ่ หน้านี้พี่กิตไม่ได้เขียนอะไรไว้นะคะ แต่นี่เห็นไหมคะ My Home นะคะ ก็คือเขียนเรื่องราวของเรานะคะ หรือว่าจะเขียน เอ่อ เรื่องราวที่มีเกี่ยวกับเมืองเมืองนี้ หรือว่าจะเขียนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรา หรือว่าเกี่ยวกับวง Three Man Down นะคะ ทั้งเล่มนี้นะคะทุกคน พี่กิตเคยบอกว่าวง Three Man Down เขียนเองเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดในกล่องนี้นะคะทุกคน ก็คือรู้สึกดีมากนะคะ แบบถ้ามองผ่านๆอะนึกว่าอัลบั้มต่างประเทศเลยนะคะทุกคน มันสวยมากทุกคน คือแบบภูมิใจมากใน Three Man Down นะคะ เพราะส่วนตัวเราชอบ Three Man Down อยู่แล้วนะคะทุกคน I love เลยนะคะ ตัวนี้จะเก็บไว้อย่างดีบนหิ้งพระเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย